สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเอื้องบางกอกค่ะ
สวัสดีค่ะ กระติ๊บบางกอกค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนนะคะจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะทำเลติดถนนใหญ่วิภาวดีรังสิตค่ะ
ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านรีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ แต่ว่าเราจะรีโนเวทอะไรส่วนไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการบัณฑิตโฮมวิภาวดีนะคะ ค่ะสำหรับบ้านนะคะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นค่ะ ฟังก์ชันจะอยู่ที่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ หนึ่งที่จอดรถค่ะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรค่ะ
โอ้โห
ค่ะถือว่า
กว้างมากๆเลยสำหรับทาวน์เฮาส์ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะ ใช่ค่ะ
ค่ะและบริเวณนี้น้องกระติบจ๋าเราทั้งสองคนก็ยืนอยู่กันที่บริเวณที่จอดรถของตัวบ้านแล้วนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าใหญ่มากกว้างมากตรงนี้นะคะสามารถจอดได้ทั้งรถเล็กรถกระบะรถตู้ได้เลย
มาก เป็น
หนึ่งจอดนะคะ
รถกระบะก็จอดได้
จอดได้
สบาย
สบายๆเลยเพราะว่ากว้างมากที่สำคัญก็คือพอจอดแล้วเนี่ยยังเหลือพื้นที่ด้านข้างที่สำหรับขนของแล้วก็เดินเข้าบ้านได้สะดวกสบายมากๆเลยเพราะว่าทาวน์เฮาส์นะคะปัจจุบันเนี่ยไซส์เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กเนาะแล้วก็พอเว่ลาจอดรถปุ๊บเนี่ยก็คือพื้นที่ค่อนข้างแคบและก่อนที่จะขนของเข้าประตูบ้านไป
ๆค่ะ ค่ะ ใช อืม ค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พื้นที่หน้ากว้างเขากว้างมาก
ใช่กว้างมากๆเลยค่ะจริงๆต้องบอกงี้ว่าจอดรถยนต์หนึ่งคันและยังเหลือที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ได้อีก
ใช
สองถึงสาม
่
คันเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าพื้นที่เยอะจริง แล้วก็มีพื้นที่สำหรับเดินเข้าบ้าน
ถูกต้องค่ะเอาละค่ะและเดี๋ยวกระติ๊บกับเอื้องจะพาท่านผู้ชมนะคะไปชมภายในกันค่ะไปกันเลยค่ะ
อีกด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องรับแขกโซนแรกของบ้านนะคะ ซึ่งหลังจากที่เข้ามานะคะ ความรู้สึกแรกเลยที่รู้สึกโทนสีบ้านก่อนเลย อันดับแรกนะคะ
อืม
ก็จะเป็นออกแนวสีเอ่อสีน้ำตาลขาวนะคะ
ค่ะ
ได้อารมณ์ความรู้สึกมินิมอลมูจิมูจินะคะ ได้อารมณ์เหมือนอยู่คาเฟ่แล้วก็เหมือนเราได้พักผ่อนจริงๆนะคะพี่เอื้อง
อืมใช่ค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาที่บริเวณนี้เลยดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตเห็นได้ว่าโซนห้องรับแขกตรงนี้ของเรานะคะกว้างมากๆถ้าเกิดว่าเทียบกับมาตรฐานของบ้านทาวน์เฮาส์ทั่วๆไปนะคะโดยที่บริษัทของเราก็เหมือนที่น้องกระติ๊บบอกว่าบ้านหลังนี้เราก็
ใช่ ค่ะ ค่ะ รีโนเวท
ดีไซน์เนาะให้มีอารมณ์แบบสไตล์มินิมอลมูจิเหมือนมีความคาเฟ่นิดๆนะคะบริ่เวณตรงนี้กว้างขวางแล้วก็มีตรงนี้ที่เปลี่ยนเป็นกรอบหน้าต่างงานอลูมิเนียมให้ใหม่นะคะซึ่งก็บานใหญ่มาก
ค่ะ ใช ใช่ ใช่ แล้วก็รับแสงธรรมชาติด้วยค่ะ
ใช่เปิดโล่งให้ลมนะคะอากาศถ่ายเท
จริงๆค่ะ จริงๆกลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้นะคะพี่เอื้อง
จ้ะ
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บริเวณที่พื้นเราก็เปลี่ยนเป็นอ่าแกรนิโต้ไซส์ หกสิบคูณหกสิบ ให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ บรรยากาศโดยรวมก็จะตามที่เห็นตอนนี้เลย ฝ้านะคะก็เป็นงานฝ้าใหม่ที่เราทำตัวไฟดาวไลท์ ตรงนี้จะเป็นไฟหลุมให้กับคุณลูกค้า ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ๆไปแล้วมีปัญหาว่าเกิดเป็นคุณผู้หญิงซื้อบ้านหลังนี้
อืม ค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเปลี่ยนหลอดไฟยากหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เราใช้เป็นหลอดบัฟนะคะ อี ยี่สิบเจ็ด ธรรมดาแค่หมุนแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย ทีนี้กระติบจ๋า
อืม ค่ะ
อย่างบริเวณตรงเนี้ยมันกว้างขนาดนี้เนี่ยถ้าเป็นกระติบเนี่ยซื้อบ้านหลังเนี้ยเราจะดีไซน์แบบไหนยังไงดีคะ
กว้างมาก ถ้าเป็นกระติบนะคะโซนนี้เลยโซฟาไซส์ใหญ่ต้องเข้า
ไซส์ใหญ่
อ่าใช่อารมณ์ไซส์ใหญ่ต้องเข้าแน่ๆแล้วฝั่งนี้นะคะก็อาจจะเป็นทีวีนะคะติดผนังก็ได้เพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยในบ้านด้วย
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะจริงๆแล้วคือด้วยระยะห่าง
นะคะ สเปซค่อนข้างเยอะ
สามารถที่จะติดแบบจอใหญ่ๆได้เลย
ใหญ่ๆ ใช่
feel แบบ home theater ไว้ดูหนังอะไรแบบนี้นะคะอ่ะและก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกโซนแรกนะคะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูโซนถัดไปกันเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับโซนถัดมานะคะเดินมาจากทางห้องรับแขกนะคะเราก็จะมีนี่เลยห้องน้ำด้านล่างนะคะสำหรับเวลาที่เรามีแขกมาหรือแม้แต่ว่าบางทีเนี่ยอาอาจจะมีสมาชิกครอบครัวด้านบนใช้ห้องน้ำด้านบนอยู่แล้วก็มี
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อาจจะอยู่กันหลายท่าน
ด้านล่างนะคะให้ได้ใช้กันนะคะซึ่งข้อดีนะคะของห้องน้ำบ้านรีโนเวททุกหลังของ Bangkok Asset ของเรานะคะก็คือบริษัทของเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะคะให้ทุกอย่างใหม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งโถสุขภัณฑ์อ่างล้างมือสายฉีดแล้วก็ shower ทุกอย่างเป็นของใหม่หมดเลยค่ะ
โอ้โห ถือว่าเข้ามาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยย้ายเข้าอยู่ได้เลยใช่ไหมคะพี่เอื้อง
ถูกต้อง ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยถูกต้องค่ะที่สำคัญนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือระบบสุขาภิบาลนะคะภายในบ้านทุกๆอย่างเนี่ยนะคะบริษัทเราเปลี่ยนให้ใหม่หมด
โอ้ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับหลังนี้
โหถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะกระติบจ๋าเดี๋ยวพาไปโซนทำอาหารกันดีกว่าจ้ะ
ค่ะ ได้เลยโซนนี้เป็นมุมโปรดของกระติบเลยนะคะ
อ่าโซนมุมโปรดของกระติบอ่ะ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็เป็นโซนห้องครัวนะคะซึ่งห้องครัวนะคะเราก็ทำใหม่เหมือนกันนะคะเคาน์เตอร์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนท็อปเปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่นะคะกระจกเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยซึ่งจริงๆพื้นที่อ่ะค่อนข้างเยอะพี่เอื้อง
อืม อืม อืม
เยอะสำหรับที่วางโต๊ะตรงนี้ทำเป็นแบบมุมเตรียมอาหารอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ถัดมาตรงนู้นนะคะเราจะวางแบบโต๊ะทานข้าวก็ได้นะคะเล็กๆตรงนั้นเพราะว่าจริงๆพื้นที่ตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะสามารถแบบทำได้เป็นสองส่วนได้เลยค่ะพี่เอื้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะจริงๆเหมือนที่แจ้งไปว่า
ค่ะ
อ่าตรงเนี้ยพื้นชั้นล่างเราปูเป็นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบให้
ใช่ค่ะ
ถ้าจะนับไปเนี่ยก็ประมาณกระเบื้องอ่ะเกือบห้าแผ่น
อืมค่ะ
เท่ากับว่าคือพื้นที่กว้างค่อนข้างกว้างมาก่
ใช
วางโต๊ะรับประทานอาหารได้สบายๆเลย
ค่ะ ก็ใช่ค่ะ ทำอาหารได้แบบเต็มที่เลย
ใช่ค่ะแล้วก็แบบชอบความที่แบบว่าคนออกแบบเนี่ยเขามี
ค่ะ
ทำตัวกระเบื้องติดตรงผนังให้ด้วย
ใช
เพราะว่าเวลาบางทีเนี่ยเราทำอาหารเราจะมีเศษ
่ ใช
น้ำมันเศษอะไรกระเด็นติดผนังไปก็จะ
่ใช่มันจะเลอะ ค่ะจะได้ทำความสะอาดง่ายขึ้นค่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะอ่ะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถัดไปเรายังมีพื้นที่หลังบ้านที่ต้องบอกว่ากว้างมากๆจากกระติบพาไปชมเลยค่ะ
ค่ะ ว้าว ไปค่ะ
และสำหรับบริเวณนี้นะคะ ถัดจากห้องครัวมา ตอนนี้กระติบกับเอื้องก็อยู่ในโซนซักล้างแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ากว้างมากๆจ้ะ
กว้างไม่แพ้กันเลยค่ะแต่ละห้อง
ค่ะ
<laughs> ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะเราก็ทางบริษัทนะคะก็ทำท่อต่อท่อต่อก๊อกน้ำไว้ให้แล้วนะคะก็เครื่องซักผ้าวางตรงนี้ได้เลยแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆโซนด้านหลังนะคะไว้สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ที่จะซักผ้าเพราะว่าบางเสื้อเสื้อผ้าบางชนิดนะคะบางทีเราซักเครื่องไม่ได้เนอะพี่เอื้อง่
ใช
ค่ะเราก็อาจจะซักมือซึ่งเราก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะที่จะไว้สำหรับซักผ้าตรงนั้นอีกค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ที่สำคัญต้องบอกว่าคืออย่างตรงเนี้ยเรายืนอยู่อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะเห็นแค่บริเวณนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอ่ะคือมันยาวไปถึงด้านหน้าอีกเยอะพอสมควร
ใช่ ใช่ยาวมาก
จะบอกว่าเวลาที่คุณพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยซักผ้าอยู่ตรงเนี้ยสมมุติว่าเป็นแบบซักเองอย่างนี้เนาะ
ค่ะ อ่ะค่ะ
จริงๆแล้วคุณลูกอ่ะยังมานั่งเล่นอะไรบริเวณนี้ได้เลยนะใช่เหลือๆเลย
ได้เพราะว่าพื้นที่เหลือๆอ่า
แล้วก็ที่สำคัญบริเวณด้านบนนะคะ ก็คือเราจะเป็นช่องรับแสงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลังคาด้านบนกับรางน้ำฝนจริงเราเราเรามีให้ให้อยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวเผื่อมีมีฝนแบบกระเด็นลงมาหรือเปล่า
เพิ่ม อ่าเผื่อสาดลงมาอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ก็สามารถที่จะติดตั้งเป็นหลังคาโปร่งแสงตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วย
ค่ะ
จ้ะอ่าเดี๋ยวถัดจากบริเวณซักล้างนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมด้านบนกันเลยค่ะ เอาละค่ะกระติ๊บตอนนี้เราทั้งสองคนมาอยู่ที่บริเวณชั้นสองของบ้านบัณฑิตโฮมแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบริเวณด้านบนเราจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนกับอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ โดยที่บริเวณพื้นชั้นบนนะคะ บริษัทของเราก็เปลี่ยนใหม่เป็นปูลามิเนตให้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวกระติ๊บกับเอื้องจะพาไปชมห้องนอนแรกกันเลยค่ะ
โอ้โห พี่เอื้องตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
อืม
ห้องนอนแรกของบ้าน
อืมใช่แล้วค่ะ
ก็ว้าวแล้วนะคะพี่เอื้อง
ว้าวมากๆ ใช่
ใช่เพราะว่าพื้นที่ห้องนอนใหญ่มากๆเลยนะคะกว้างเกือบยี่สิบตารางเมตรได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนของห้องนอนนะคะอันนี้จัดสรรได้แบบเต็มที่มากเลยเตียง king size สามารถวางได้สบายๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆที่ไว้
ใช่ ค่ะ
วางโต๊ะเครื่องแป้งได้อีกนะคะก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกถูกไหมคะใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม
มีหน้าต่างรับแสงแล้วก็จะมีประตูระเบียงออกไปด้านนอกได้อีกค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าตอนแรกเลยเนี่ยที่กระติบอะแนะนำบ้านหลังนี้ว่าพื้นที่ใช้สอยอะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตารางเมตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือตอนแรกพี่ต้องฟังพี่ก็แบบจะเป็นไปได้หรอนี่มันไซส์บ้านเดี่ยวนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าทาวน์เฮาส์ ใช
แต่พอ่เข้ามาปุ๊บเจอแค่ห้องแรกห้องเดียวแล้วใหญ่ขนาดนี้ก็คือรู้เชื่อแล้ว
ก็ว้าวแล้ว เชื่อแล้วใช่ไหมคะใหญ่จริง
ว่าใหญ่มากจริงๆ ใช่ ต้องบอกแบบนี้ว่าบางครอบครัวค่ะกระติบเขาก็จะค่อนข้างอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่พอสมควร
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
หลายๆบ้านเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัด เช่นว่าจะต้องดูบ้านในราคาที่ไม่เกินสามล้าน
ใช
แต่ว่าจะทำยัง่ไงดีอยู่กันเป็นแบบหูเจ็ดท่านถึงสิบท่าน
ใช่
จะบอกว่าหลังเนี้ยตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วห้องนี้เนี่ยเราพักอาศัยกันแบบ เต็มที่เยอะๆเลยอะค่ะสี่ท่านก็ยังไหว
จริงค่ะด้วยด้วยพื้นด้วยพื้นที่ใช้สอยแบบค่อนข้างเยอะและน่าจะตอบโจทย์กับครอบครัวใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกแล้วอยู่กันแบบสองครอบครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อ่าแบบนี้ได้เลย
ก็สามารถอยู่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเราให้ให้ทางทีมงานเดินไปโชว์กันสักนิดนึงดีกว่าเนาะว่าบริเวณห้องตรงนี้นะคะที่กระติบบอกว่าเรามีพื้นที่ให้ออกไปด้านนอกด้วยนะคะก็สามารถใช้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้อีกด้วย
ไปไป ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่แบบจบแค่ห้องนี้แล้วจบเลยเรายังมีพื้นที่ใช้สอยด้านนอกเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ
ใช่ ยังไม่จบ ไม่ใช่
เอาละค่ะกระติบเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอื้องกับกระติบนะคะจะพาท่านผู้ชมไปชมห้องนอนที่สองกันต่อนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงห้องนอนที่สองค่ะเรามีบริเวณนี่เลยห้องน้ำชั้นบน
แวะนิดนึง
โอ้ขอแอบส่องหน่อย
กว้างนะ
กว้างมากแล้วก็เหมือนที่กระติบบอกว่าบ้านหลังนี้เขาตั้งใจดีไซน์ให้บ้านเนี่ยเป็นโทนน้ำตาลขาว
ใหญ่ด้วย ใช่มินิมอลมูจิ
มีความแบบ ใช่มีความแบบมินิมอลมูจิตะมุตะมิน่ารัก
ใช่ใช่ใช่น่ารัก
ซึ่งห้องน้ำก็คือไม่หลุดธีมนะจ๊ะมีความขาวน้ำตาลสวยงามมากๆแล้วก็ตามที่แจ้งไปเลยค่ะบ้านรีโนเวททุกหลังของ
โทนเดียวกันไปเลย
Bangkok Asset ในส่วนของห้องน้ำต้องบอกว่า number one ยืนหนึ่งเพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะคะสุขภัณฑ์ทุกอย่างในห้องน้ำเราเปลี่ยนให้ใหม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบกับบ้านมือหนึ่งเลยค่ะ
หืมค่ะ
โถสุขภัณฑ์สายฉีด shower อ่างล้างมือทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยสามารถย้ายเข้าอยู่
ใช่พร้อมอยู่ ลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยจ้ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนที่สองกันเลยค่ะ
ได้เลย
อ่า
นี่แหละนี่เลยค่ะพี่เอื้อง
โอ้โห
ใหญ่นะคะไม่แพ้
อุ้ยเก๋เก๋มากเลย
จริงๆไม่ไม่แพ้กันเลยนะคะห้องนอนหนึ่งกับห้องนอนที่สองนะคะซึ่งไซส์ใกล้เคียงกันเลยค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆห้องนี้นะคะต้องแอบบอกนิดนึงทำเป็นห้องนอนก็ได้เป็นเอ่อห้องแต่งตัวหรือห้องทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทำเป็นห้องนอนนะคะหัวเตียงอาจจะอยู่ฝั่งนั้นอันนี้อ่ะ
อ่าดีไซน์จ้ะ
แล้วก็ทีวีอาจจะอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าติดผนังก็ได้นะคะเพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอย่
อืม ใช ใช่เลย
ค่ะหรืออาจจะอีกไอเดียนึงทำเป็นเอ่อห้องทำงานก็ได้นะคะใหญ่มาก
อ่ะ จ้ะ อืม ใช่
ห้องค่ะ
จริงๆก็คือทั้งหมดเนี้ยขึ้นอยู่ที่ไลฟ์สไตล์แล้วก็
ดีไซน์ใช่ของแต่ละครอบครัวด้ว่ยค่ะ
ใช ปริมาณของสมาชิกแต่ละบ้านไม่เหมือ่นกัน
ใช ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นห้องอ่าถ้าเป็นครอบครัวเล็กนะคะก็อาจจะเคลมเป็นห้องอย่างอื่นก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าครอบครัวใหญ่ๆหน่อยอาจจะใช้เป็นห้องนอนนะคะเพื่ออ่าอยู่กันหลายๆห้องนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็ความเก๋ของห้องตรงนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ด้วยความที่อ่า sizing ห้องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าว้าวเท่าห้องที่หนึ่งหรือว่าห้องที่สามที่เรากำลังจะพาไปชมนะคะแต่ว่าเขามีการออกแบบดีไซน์ให้ประตูเนี่ยไม่เป็นประตูทึบ
ค่ะ ค่ะเพื่อมันจะโปร่งแสงโปร่งแสงหน่อยๆใช
ก็คือเป็นอ่า ใช่เป็นประตูกรอบอลูมิเนียมและเป็นประตูเลื่อนกระจ่กให้มีความรู้สึกแบบว่าไม่อึดอัด
ค่ะ ใช่เราจะได้รู้สึกไม่อึดอัดค่ะ
ใช่แล้วที่สำคัญนี่เลยเรามีเป็นช่องรับแสงนะคะเพื่อให้ห้องเนี่ยไม่ดูทึบจนเกินไปด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนที่สามกันเลยค่ะไปเลย เอาละค่ะท่านผู้ชมและในส่วนของห้องนอนนี้นะคะก็เป็นห้องนอนสุดท้ายของบ้านบัณฑิตโฮมของเราแล้วซึ่งต้องบอกว่าห้องนอนที่สามใหญ่ว้าวไม่แพ้กับห้องนอนแรกเลย
ใหญ่เหมือนกัน ไม่น้อยหน้าห้องแรกเลยค่ะ
ใช่ต้องบอกว่าโหพื้นที่ใช้สอยก็น่าจะพอๆเหมือนที่กระติบบอก
ใช่ ใช่ค่ะประมาณยี่สิบตารางเมตรได้ประมาณนั้นค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าห้องเนี้ยจะมีฟังก์ชันพิเศษต่างจากห้องอื่นตรงที่ว่า เราจะมีบริเวณ
ระเบียง
ระเบียงหน้าบ้านซึ่งระเบียงเนี่ยใหญ่ชนิดที่ว่าบอกเลยว่า พี่ไม่เคยเห็นหลังไหนมาก่อนที่ทาวน์เฮาส์จะมีระเบียงใหญ่ขนาดนี้คือต้องบอกว่าใหญ่ชนิดที่ว่าสามารถปิ้งย่างหมูกระทะตรงนี้ได้เลย
ใหญ่แบบ ใช่ <laughs> ใช่ ใช่ โต๊ะใหญ่ๆครอบครัวทั้งครอบครัวนี้มารวมกันอยู่ที่ระเบียงก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่บอกว่าสนใจอยากที่จะนัดชมบ้านหลังนี้แล้วเผื่อจะมีการซื้อขายเกิดขึ้นการบริเวณระเบียงเนี่ยอยากจะต่อเป็นหลังคาบังแดดเพิ่มไปเพื่อให้เป็นโซน้
ค่ะ ได
นั่งเล่นเพิ่มเติมก็ยังได้อะอย่างห้องนอนที่สามตรงนี้เนี่ยกระติบช่วยดีไซน์ให้คุณลูกค้านิดนึงว่าเราวางตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ ได้เลยค่ะค่ะถ้าสำหรับดีไซน์นะคะอาจจะถ้าทำเป็นห้องนอนนะคะก็อาจจะวางเตียงทางด้านนั้นนะคะแล้วก็
อืม
ตรงนี้อาจจะเป็นทีวีหรือโต๊ะเครื่องแป้ง
อ่า
คนละ แบ่งเป็นสองส่วนก็ได้นะคะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ออกระเบียงจะได้เดินเข้ามาแล้วออกไประเบียงก็ได้ค่ะมันยังพอมีพื้นที่สเปซที่เรายังใช้เหลือๆได้เลย
ใช่ค่ะ อ่าได้เลย ใช่แล้วค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าเป็นมุมนู้นอาจจะทำเป็นโต๊ะทำงานนะคะเวลาเราทำงาน
ค่ะ
work from home อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบเห็นวิวด้านนอกด้วยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ประตูก็เป็นไซส์ใหญ่ซึ่งเป็นรับแสงธรรมชาติได้ดีเลยนะคะกลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้นะคะพี่เอื้อง
ถูกต้องและที่สำคัญกระจกของเราเป็นกระจกตัดแสงด้วยเนาะค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่แล้วค่ะก็ทั้งหมดนี้เป็นฟังก์ชันว้าวๆนะคะของบ้านบัณฑิตโฮมหลังนี้ของเรานั่นเองเดี๋ยวก่อนที่วันนี้เราจะจากกันไป
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตอนท้ายเราไปยืนชิลๆกันที่ระเบียงกันสักหน่อยดีกว่านะคะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเลยค่ะ
นิดนึง ใช่ <laughs> ได้เลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะ เอื้องกับกระติบก็มาอยู่บริเวณระเบียงตรงหน้าบ้านแล้วเนาะที่เมื่อกี้เราบอกว่าห้องนอนที่สามแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีระเบียง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อยากจะโชว์ว่ากว้างขนาดไหน
จริงค่ะ
วัดวัดไซส์ให้ดูวัดไซส์ให้ดูอ่ะก็กว้างมาก
น่าจะ น่าจะประมาณ ห้าเมตร ห้า เมตรได้ค่ะประมาณนั้น
ใช่ คือกว้างกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้หน้ากว้าง ห้า เมตร แล้วก็คือความลึกของบริเวณนี้ก็ลึกมากพอสมควรเลย
ลึก ค่ะลึกมาก
คือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะแบบนั่งชิลยามเย็นหรือยามเช้าได้
ใช่ตอนเย็นนี้ดีมากเลย
คือไม่แนะนำยามเที่ยง <laughs> คือตอนนี้ที่เราถ่ายกันเนี่ยความที่ว่าคุณลูกค้าอาจจะเห็นว่าอูแดดดูแรงมาก
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้มันใกล้ที่จะเที่ยงวันแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าเราอยากมาโชว์ความสวยงามเนาะของตัวบ้านให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่า
แล้วลมมันโฟล
พื้นที่มันว้าวมากจริงๆเนี่ยดูได้จากผมที่พัดปลิวไสวของเราทั้งสองคนนะคะ
ว์ ใช่ แล้วลมมันโฟลว์ตลอด <chuckles>
อ่ะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะ
แยกกัน
แยกย้ายกันไป
ค่ะ
เดี๋ยวเราลงไปชมข้างล่างกันอีกทีหนึ่ง
ได้เลย
นะคะแต่ว่าฝากท่านผู้ชมนะคะ พิจารณาบ้านหลังนี้เอาไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าจากที่เราพาไปเยี่ยมชมภายในกันมาเนี่ย คือต้องบอกว่าไม่เคยเจอทาวน์เฮาส์อะไรที่มันกว้างขนาดนี้มาก่อนเลยจริง
ใช่พูดถึงทาวน์เฮาส์หลังเนี้ย ว้าวเหมือนกันนะ หลายจุดเลยนะคะพี่เอื้องใช
ๆใช่ค่ะ หลายจุดค่ะ จริ่งๆบอกได้เลยว่าไม่เคยเจอพื้นที่ใช้สอยที่ใหญ่เป็นขนาดนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันอีกทีนึงนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชม เราทั้งสองคนก็พาท่านผู้ชมนะคะ เยี่ยมชมบ้านกันครบทุกจุดและครบทุกซอกทุกมุมเลยนะสำหรับบ้านบัณฑิตโฮม
ค่ะ ครบหมด ค่ะ
หลังนี้ ก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวเราย้ำในส่วนของฟังก์ชันบ้านกันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ
ค่ะ สำหรับฟังก์ชันนะคะ อ่า สามห้องนอน สองห้องน้ำ พื้นที่จอดรถ หนึ่งคันนะคะ พื้นที่ตารางวา ยี่สิบสองจุดห้า พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรค่ะ
อืมใหญ่ว้าวมากๆค่ะ
มาก
แล้วก็สำหรับในส่วนของทำเลที่ตั้งนะคะสำหรับบัณฑิตโฮมหลังนี้เนี่ยก็อยู่ติดโครงการอยู่ติดถนนวิภาวดีรังสิตเลยนะคะ สามารถเดินจากตัวบ้านเนี่ยออกไปที่หน้าถนนเนี่ยหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงแล้วแล้วก็เดินต่อไปอีกแค่นิดนึงประมาณ
ใช่ค่ะ
สี่สิบ เมตร ห้าสิบ เมตร ก็จะมีป้ายรถเมล์แล้วด้วยนะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายทั้งรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็ขนส่งสาธารณะได้หมดเลย
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยจากตรงข้างหน้าโครงการนะคะ สามารถที่จะขับรถหรือว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยผ่านไปแค่นิดเดียวเลี้ยวซ้ายเข้าฐานทัพอากาศนะคะ ไปทะลุที่แยกคปอ.ก็จะเจอรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สามารถนั่งตรงไปที่สยามได้อีกด้วย ต้องบอกว่าทำเลนี้เนี่ย
สะดวกมาก
สะดวกแล้วก็ว้าวมากๆเลยนะคะ นอกจากที่จะเลี้ยวซ้ายเพื่อออกฐานทัพอากาศนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยขับรถหรือว่าใช้บริการรถเมล์นะคะ ก็สามารถที่จะนั่งตรงจากหน้าโครงการนะคะ เข้าไปที่บริเวณอาดดินแดงได้เลยก็คือจะผ่านทั้งเซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
ผ่านตรงดินแดงตรงไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เรียกได้ว่าทำเลเนี้ยสุดว้าวมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมเนี่ยฟังกันมาขนาดนี้แล้วก็ชมบ้านกับเรามาขนาดนี้แล้ว
อยากรู้ ค่ะ
ต้องอยากรู้แล้วแหละว่าทาวน์เฮาส์ที่โครงการติดถนนใหญ่วิภาวดีรังสิตแล้วก็พื้นที่ใช้สอยใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ ราคาเท่าไหร่
ราคา ราคาแรงไหม
ให้ให้พี่เอื้องทายก่อน
อ่ะ ถ้าพี่ยังทายเหรอ
ใช่ พี่ว่าเท่าไหร่คะ
เอ่อความที่แบบว่าเราก็เป็นบ้านที่ไม่ได้มีแบบ Facility อะไรอะเนาะแต่ว่าไซส์ได้มากๆทำเลได้มากๆขอเดาว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
พื้นที่ใช้สอยสุด
สองจุดเก้าเก้า อะ
อ่ะใช่ค่ะแต่แต่เราไม่ขายนะคะราคานี้เราไม่ขายค่ะของเรานะคะขายถูกกว่านั้นค่ะ
แต่ อืม ถูกกว่านั้นไปอีก
ใช่
เท่าไหร่จ๊ะ
อ่าราคานะคะที่เราเปิดขายนะคะจะอยู่ที่สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะถือว่าแบบปังมากในทำเลนี้ใช่ค่ะปังมากแล้วถูกมาก
โอ้โห ปังมาก ไม่ได้หลอกท่านผู้ชมนะ
จริงค่ะพื้นที่ใช้สอยใหญ่กว่าบ้านเดี่ยวอีกนะคะ
ราคานี้แน่นะวิ
จริงค่ะ
อ๋อโอเครู้เรื่องนะจ๊ะอ่ะก็ก่อนที่จะจากกันไปภายในวันนี้นะคะก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะบ้านทุกหลังของ Bangkok Asset นะคะให้ท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าแต่ละท่านก็ใช้ใช้เรียกได้ว่า
ค่ะ อ่า
โปรแกรมแอปพลิเคชันต่างกันแต่ว่าเรามีเรามี
ค่ะ ค่ะสะดวกช่องทางไหนก็เข้ามาได้ทุกช่องทางเลย
ครบหมดเลยเรามีอะไรบ้างนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะเรามีนะคะเว็บไซต์ Bangkok Asset นะคะ Facebook ไอ จี Line YouTube TikTok นะคะ
Instagram ด้วยใช่หกช่องทางนี้นะคะท่านผู้ชมสะดวกที่จะติดตามช่องทางไหนก็ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะเรามีทั้งแอดมินที่น่ารักน่ารักคอยให้คำตอบและก็ยังมีเซลล์นะคะที่ต้องบอกว่าเป็นมืออาชีพกันทุกท่านเลยที่จะคอยตอบคำถามนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษากับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจจะซื้อบ้านอาจจะไม่ใช่บัณฑิตโฮมหลังนี้ก็ได้นะคะ ได้ทุกหลังของ Bangkok Asset ได้เลยสามารถทักมาขอคำปรึกษาจากเราได้เลยเรียกได้ว่า
ได้เลยค่ะ
one stop service เราดูแลให้ทุกอย่างตั้งแต่พามาเยี่ยมชมบ้านนะคะแล้วก็พอ
เต็มที่เต็มที่เลย ใช่
ทางท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อบ้านกับเราแล้ว
ค่ะ
เราก็บริการสินเชื่อให้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดเนี้ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะจนกระทั่งวันที่ไปโอนบ้าน
ถือว่าคุ้ม จบทุกขั้นตอนเลย
จบทุกขั้นตอนอย่างที่บอก one stop service เลย
ค่ะ
ค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะบางกอกรีวิวจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมที่บ้านโครงการไหนนะคะก็ฝากให้ติดตามพวกเราสาวๆ Bangkok Asset กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้กระติ๊บแล้วก็เอื้องต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในบ้านหลังหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ